สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามสถานการณ์ด้านชายแดนไทยพม่ากันต่อ ล่าสุดนะครับ สื่อ เค ไอ ซี ของกะเหรี่ยงบอกว่า ทหารไทยและทหารพม่าได้พบกันในช่วงเช้าวันนี้ หลังข่าวการยิงเรือของไทย พร้อมระบุว่าเชื่อว่าการพบกันครั้งนี้ หารือเกี่ยวกับการขนส่งอาหาร และความมั่นคงด้านชายแดน เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สื่อ เค ไอ ซี ของกะเหรี่ยงรายงานว่า แหล่งข่าวระบุว่า ทหารไทยและทหารพม่า ทั้งสองฝ่ายได้พบกันเป็นเวลาหลายนาที ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เกี่ยวกับการยิงเรือเจ้าหน้าที่ไทย โดยทหารพม่าเมื่อไม่นานมานี้ รายงานข่าวระบุด้วยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ทหารพม่าได้เปิดฉากยิงเรือที่บรรทุกเจ้าหน้าที่รักษาชายแดนของไทย ขณะข้ามแม่น้ำสาละวินชายแดนไทยพม่า สื่อ เค ไอ ซี ของกะเหรี่ยงระบุด้วยว่า ชาวบ้านเชื่อว่าพวกเขาได้หารือเกี่ยวกับการขนส่งอาหาร และความมั่นคงด้านชายแดน หลังจากทหารพม่ายิงเรือของเจ้าหน้าที่ไทย เกี่ยวกับการยิงเรือของเจ้าหน้าที่ไทยนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฐานทหารพม่า ดากวิน ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยตามการรายงานของ The Reporters ที่เราได้เสนอไปในคลิปที่แล้ว ที่ผบ.ร้อย ทชดสามสามเจ็ด ชี้แจงแล้วนะครับว่า ได้ว่าจ้างเรือชาวบ้านแม่สามแลบไปส่งกำลังพลสี่นาย เพื่อไปประจำการที่ฐานปฏิบัติการจอท่า อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างเรือผ่านฐานทหารพม่า มีการยิงปืนส่งสัญญาณสองนัดให้เรือเข้าตรวจ ตามที่มีการแจ้งข้อตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีสถานการณ์การสู้รบ คนขับเรือจึงนำเรือเข้าฝั่ง เพื่อให้ทางทหารพม่าตรวจสอบ เมื่อเรียบร้อยก็ออกเดินทางตามปกติ ไม่ใช่การกักตัวไว้อย่างที่มีรายงานข่าว ก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องเหล่านี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคิดกันอย่างไร แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากที่ปล่อยให้ฐานทหารพม่าเข้ามาตั้งติดชายแดน ซึ่งปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้วอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ และหากไม่ตัดไฟเสียแต่ต้นลมตั้งแต่วันนี้เชื่อว่าปัญหาใหญ่จะตามมาอย่างแน่นอน อาวุธเราก็ดีกว่า ศักยภาพทางทหารเราก็ดีกว่า ซื้อมาแพงๆทั้งนั้น แล้วเราจะวางไว้เฉยๆ แค่เอาไว้อวดชาวโลกใครนั้นหรือ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ